อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาอยู่กับราน่าเช่นเคยนะคะ มาค่ะ เราจะมาเล่นกันต่อเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ถึงวันพฤหัสแล้วนะคะ คือจะบอกว่าคลิปที่แล้วใช่ไหมที่เอิ่มเกมค้างไปตอนจบใช่ไหมคะ คือปอนเนี่ยก็ไปแก้ไขมันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังค้างอยู่เลยนะคะ ก็เลยข้ามเป็นวันอื่นแทนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวปอจะมาสรุปให้ฟังแล้วกันนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยเอิ่มย่องเข้าไปในบ้านของผู้ชายที่มารังควานมินามิใช่ไหมคะ แล้วเราก็จัดการกับผู้ชายคนนั้นเนี่ยได้แล้วนะคะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะจะไม่มีใครเนี่ยมารังควานมินามิของเราแล้วนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยได้กำจัดเขาทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ทำไมมันดูเงียบๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อาจจะมีเนื้อเรื่องที่เราไม่ได้คาดคิดก็ได้นะ ตอนนี้นะคะเหลือแค่โฮชิโกะและมูซึเมะนะคะที่เราเนี่ยยังไม่ได้จัดการนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะมารอดูนะคะว่าเราเนี่ยจะได้กำจัดใครหรือเปล่านะคะสองคนนี้นะจ๊ะเฮ้ยเหมือนปอจะเห็นใครบางคนแวบๆเลยอะใครอะเหมือนนางจะเดินมาฝั่งนี้นะคะ ทุกคนถ้าปอจำไม่ผิดนะครับ ไหนลองขึ้นมาข้างบนสิเธออยู่ไหนจ๊ะเหมือนฉันจะเห็นผู้หญิงคนนึงเดินออกมาคนเดียวอะเฮ้ยนี่ไง ใครอะอย่าบอกนะคะว่านี่คือซูมิอะซูมิคือคนที่เราเนี่ยแกล้งเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ไอเราเนี่ยก็นึกว่าเขาเนี่ยจะลาออกนะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยมาโรงเรียนเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าเขาดูไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยดูเรียบร้อยกว่าเดิม แล้วก็ดูขี้กลัวกว่าเดิมด้วยนะคะโถทั้งน่าสงสารชะมัดเลย แปลว่าเขาเนี่ยก็คงจะกลับกลายจากเด็กเกเรนะคะ มาเป็นเด็กดีแล้วล่ะค่ะ แปลว่าตอนนี้นะคะซูมิเนี่ยก็น่าจะกลัวลาน่ามากๆเลยนะคะ อ้าว สวัสดีฮอชิโกะนะคะ นี่คือนางนะคะทุกคน วันนี้อากาศโคตรร้อนเลยอะวันนี้ฉันควรจะว่ายน้ำมากกว่านอนอาบแดด อืม ใช่ อากาศร้อนๆนะคะ เราควรที่จะว่ายน้ำนะคะ เขาบอกว่าเราเนี่ยจะต้องติดตามโฮชิโกะไว้นะคะ ได้เลย ไม่ว่าเธอจะไปไหน ฉันก็จะไปที่นั่นแหละค่ะ เออ นี่เธอกำลังยืนมองอะไรอยู่เหรอคะเฮ้ออุ๊ยนางไปไหนไม่รู้ทุกคนไป ตอนนี้นะคะเราก็มีหน้าที่นะคะ เดินตามนางไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็คอยดูว่าเฮ้ยจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้ฆ่านางหรือเปล่านะคะ มาดูซิว่าวันนี้เนี่ยเธอจะตุยหรือเปล่านี่เธอจะไปไหนเหรอคะฮะเขาเดินมาตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดตัว R เหรอฮะกด R เพื่อขโมยโทรศัพท์ปึ๊บ ลาน่าขโมยมือถือของโฮชิโกะทำไมอ่ะเออ อาจจะเป็นแผนหรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะคะนี่เธอรู้ตัวไหมเนี่ยฮะว่ามือถือของเธอเนี่ยโดนลาน่าขโมยไปแล้วนะเพื่อนนางเนี่ยไม่รู้ตัวเลยนะว่าเราเนี่ยเดินตามแล้วก็ขโมยของจากกระเป๋านางนะคะฮะ มือถือฉันอยู่ไหนน่ะเอาแล้ว นางกำลังหามือถือของนางอยู่นะคะทุกคนฮะ เธอเดินมาหาที่อ่างกินน้ำเนี่ยนะมันจะมีได้ยังไงหล่อนอุ๊ย บ้าไปแล้วน่ะแล้วเหมือนนางจะไปไหนก็ไม่รู้นะคะทุกคนทำการวิ่งตามนางไปเลยนะคะรอด้วยรอด้วยเธอจะไปไหนอะฮือเออนางลงมาชั้นหนึ่งค่ะฮะ เลน่าคะมือถือฉันถูกขโมยไปค่ะฮะเธอแน่ใจเหรอฉันแน่ใจค่ะว่ามันหายไปน่ะโอเค เดี๋ยวฉันจะส่งเรื่องไปให้ที่ปรึกษานะขอบคุณค่ะแล้วคือนางซึมไปเลยนะคะอันนี้เขาบอกว่าให้เราไปหามินามิแล้วก็เซจิค่ะโถทั้งมือถือหายแค่นี้เนี่ยถึงกับจะต้องเศร้าขนาดนี้เลยเหรอนี่ไงมินามิไฮเพื่อนสวัสดีโอ้สวัสดีว่าไงลาน่าถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะอากาศร้อนนะแต่ว่าฉันก็สบายดีน่ะฉันก็ดีใจที่เธอสบายดีนะลาน่าอืมเซจิฉันขอคุยเรื่องส่วนตัวแป๊บนึงได้ไหมเออได้สิ อีกแล้วเหรอ นี่เธอจะคุยเรื่องอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอฮะ เออลาน่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าน่ะเธอหมายถึงเรื่องคาโดะเหรอก็คือว่าตอนนี้นะคะมินามิเนี่ยสงสัยว่าเราเนี่ยจัดการกับผู้ชายคนนั้นยังไงนะคะทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยไม่ยอมบอกนะคะฉันว่าเธอเนี่ยอย่ารู้เรื่องนี้เลยเออเธอสนใจจะไปว่ายน้ำกับฉันไหมได้เลย วันนี้มันร้อนมากเลยน่ะอ่า ตอนนี้คือเรากำลังคุยเรื่องไปว่ายน้ำกันวันนี้นะคะทุกคน See you แล้วเจอกันนะเซจิกำลังเดินมานะคะเฮ้เซจิวันนี้จะไปว่ายน้ำด้วยกันไหมโอ้โอเคเลยอุ๊ยทำไมเซจิแก้มแดงอ่ะนี่ทำไมนายต้องแก้มแดงด้วยล่ะเมื่อกี้นี้นะคะมีนามีเนี่ยแซวเซจินะคะว่านี่ทำไมนายเนี่ยจะต้องแก้มแดงด้วยล่ะหรือว่านายเนี่ยตกหลุมรักลาน่าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเซจิเนี่ยปฏิเสธว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ชอบลาน่านะหยุดนะเอออย่ามาแซวฉันนะอะไรประมาณนี้นะคะก็แปลว่าเราเนี่ยมีนัดว่ายน้ำนะคะตอนพักกลางวันนะคะไป ค่ะทุกคนในเวลาเข้าเรียนแล้วนะคะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราก็คือทำภารกิจนะคะช่วยมินามิเนี่ยสำเร็จแล้วนะคะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมันชื่อว่าคาโดะค่ะทุกคนแล้วเขาก็โดนเราเนี่ยฆ่าไปแล้วเรียบร้อยนะคะไม่รู้ว่าโดนฆ่าหรือว่าโดนจับตัวอยู่ที่ใต้หลังคานั่นแหละค่ะเออปอไม่แน่ใจนะคะไปค่ะทุกคนโอเคค่ะ ไปกันดีกว่า เฮ้ย วันนี้เนี่ยอากาศมันร้อนใช่ไหมคะได้เลยเดี๋ยวฉันจะพาเธอเนี่ยเฮ้ยนั่นนางกำลังจะวิ่งไปไหนนะคะโฮชิโกะต้องรีบวิ่งตามไปแล้วล่ะค่ะอาจจะมีเรื่องอะไรก็ได้นะคะโอ้โฮชิโกะอยู่ตรงนี้พอดีเลยน่ะฉันคิดว่าฉันควรที่จะคืนโทรศัพท์เขานะคะฮะ โอเคค่ะกด อาร์ เพื่อคุยนะคะเอ่อโฮชิโกะเธอพอจะมีเวลาคุยไหมอืมโอเค คือเมื่อเช้านี้น่ะฉันเจอสิ่งนี้น่ะเอ้าคืนมือถือไปแล้วนี่เธอรู้ได้ไงอ่ะว่ามันคือมือถือของฉันน่ะอ๋อพอดีว่าฉันเนี่ยได้ยินที่เธออ่ะฟ้องอาจารย์น่ะอ๋อขอบคุณนะ ฮะก็คือว่าลาน่านะคะเอามือถือเนี่ยไปให้นางแล้วอ่ะแล้วคือจะเอามาเพื่ออะไรวะเดี๋ยวเอออยู่ดีๆก็เป็นคนดีเฉยเลยลาน่าไปค่ะทำการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเป็นชุดว่ายน้ำกันนะคะว้าวลาน่าในชุดว่ายน้ำนะคะก็ดูดีอยู่นะเนี่ยใช่ไหมเอ้า มินามิปอว่ามินามิเนี่ยก็น่าจะเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันนะคะเฮ้ยเดี๋ยวปอยืนรอมินามิด้วยดีกว่าเนาะใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนกันแล้วนะคะเป็นไงเซ็กซี่ไหมเอ้ยก็ได้อยู่นะจ๊ะปอว่านะโฮชิโกะเนี่ยพอได้อยู่นะก็คือแบบว่าไม่ค่อยร้ายอะแต่ว่ามูซึเมะนางคนนี้เนี่ยมันร้ายค่ะเอออุ๊ยเซจิก็มาด้วยอะแต่ปอนะคะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซจิเนี่ยได้ชอบเราหรือเปล่านะคะแต่ปอว่าเซจิหล่ออะเออคือแบบว่าหล่อกว่ารุ่นพี่อีกนะคะไปดีกว่าไปหาเพื่อนกันโอ้ลาน่าเธอพร้อมจะว่ายน้ำไหมวันนี้อากาศโคตรร้อนเลยอะทำให้ฉันน่ะขี้เกียจว่ายน้ำเหมือนกันนะเนี่ยว่าแต่เซจิล่ะว่ายน้ำหรือเปล่าเออฉันก็อยากว่ายน้ำนะแต่ว่ากางเกงว่ายน้ำฉันหายน่ะโอ้ เสียดายจังไม่เป็นไรอย่างน้อยอ่ะพวกเราก็มีเวลาที่ดีด้วยกันนะอุ๊ยแบบเซจิคือดีอ่ะเออ let's go ไปจ้าว่ายน้ำกันนะคะคือเซจินะคะเป็นผู้ชายที่แบบว่าคิดบวกอะแล้วน่ารักด้วยนะอุ๊ยถ้าใครได้เซจิเป็นแฟนนะคะคงจะโชคดีมากๆเลยนะคะเนี่ยโอเคฉันขอว่ายน้ำก่อนแล้วกันนะมินามิฉันอยากว่ายน้ำด้วยคนนึงน่ะนี่ค่ะตอนนี้นางกำลังทำท่าว่ายน้ำอยู่บุ้ม อ้ายหัวหายโอ้ โอ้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 เออเมื่อกี้แอบบักนิดนึงนะคะทุกคน เฮ้ย อ้าวแล้วลาน่าล่ะไม่ว่ายน้ำเหรอจ๊ะ ไม่อ่ะฉันขี้เกียจว่ายน้ำน่ะเฮ้ยเราคุยกับเซจิได้ด้วยนะคะทุกคนเออเซจิฉันมีเรื่องจะถามน่ะได้เลยฉันอยากรู้ว่าทำไมกางเกงว่ายน้ำของนายหายไปล่ะฉันก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างก็ได้น่ะอย่างแรกเลยคือมีคนขโมยไปส่วนอย่างที่สองคือน้องชายเอาไปนะคะฮะนายมีน้องชายแล้วเหรอเออใช่ฉันมีน้องชายด้วยน่ะเขาอยู่ห้องสามทับหนึ่งน่ะเขาเป็นชายที่ค่อนข้างตัวใหญ่เลยเหรอก็คือเซจิมีน้องชายด้วยนะคะทุกคนทาชิมานี่หน่อยเมื่อกี้เซจิทักทายใครก็ไม่รู้นะคะเอานี่ไงทาชิ เอ่อนี่คือน้องชายของฉันเองน่ะชื่อว่าทาชิอ่าสวัสดีค่ะว่าแต่นายเห็นกางเกงของฉันหรือเปล่านะทาชิไม่เห็นเลยน่ะเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเซจิเนี่ยมีน้องชายด้วยนะคะเนี่ยเซจิเนี่ยนะชอบทำกางเกงว่ายน้ำหายนายเนี่ยก็คงอดว่ายน้ำกับสาวสวยเลยสินะทาชิไอ้น้องบ้าแกไสหัวไปเลยนะอ๋อ ก็คือเมื่อกี้นี้นะคะพี่น้องเนี่ยเขาทะเลาะกันค่ะเออรู้สึกว่าตอนนี้นะคะเซจิเนี่ยเขาก็มีเรื่องส่วนตัวนะคะจะปรึกษาเราค่ะหลังเลิกเรียนนะคะเออนี่อย่าบอกนะคะว่าพอเราช่วยมินามิเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาช่วยเซจิต่อใช่ไหมคะฮัลโหลฉันคือโฮชิโกะนะขอบคุณสำหรับมือถือนะคะฉันคิดว่าต่อจากนี้เนี่ยฉันจะไม่แกล้งเธออีกแล้วล่ะแต่ว่ายังไงเธอเนี่ยก็ต้องระวังมูซึเมะไว้นะหอ โฮชิโกะส่งข้อความถึงเรานะคะว่าเขาจะไม่แกล้งเราอีกแล้วนะคะแล้วเขาก็เตือนเราด้วยนะคะว่าระวังมูซึเมะไว้นะคะทุกคนปอขอมาดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะนี่คือหน้าตาของน้องชายเซจินะคะชื่อว่าทาชิเนาะคือเซจิเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยถูกกับน้องชายตัวเองนะคะก็คือคนนี้ใช่ไหมที่ไม่ค่อยถูกกันอ๋อก็ยังว่าเลยค่ะเนาะมีพี่น้องวัยเดียวกันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะคะทุกคนเนาะอ่ะนี่ไงเมื่อกี้หล่อนส่งข้อความถึงฉันเหรอแปลว่าลาน่าเนี่ยทำดีเข้าสู้นะคะทุกคนก็เลยได้ใจ เอ่ม โฮชิโกะมานะคะด้วยการคืนมือถือให้นางใช่ไหมโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะรีบไปเข้าเรียนกันนะคะเอาจริงๆแล้ววันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าเราก็ได้รู้อะไรบางอย่างเพิ่มหลายอย่างเลยนะคะก็คือเซจิมีน้องชายนะคะคนโตกับคนเล็กค่ะแล้วก็เราเนี่ยได้เป็นญาติดีกับโฮชิโกะเฉยเลยนะคะ โอเคครับผม เลิกเรียนแล้วค่ะ เดี๋ยวปอจะไปเร่งเวลานะคะ ให้เป็นตอนสี่โมงเย็นค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีนัดกับเซจิหลังเลิกเรียนพอดีนะคะ อยากรู้ว่าว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ โอ้ยตื่นเต้นอ่ะเฮ้ยไอคนนี้หน้าตาเหมือนเซจิเลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันฝาแฝดเซจิปะเนี่ย เหมือนไหมโคตรเหมือนอ่ะ
What are you up to?
เอ้า
Back off!
โอ้โห เจ๊มาเซจิฉันมาแล้วนะเพื่อน สวัสดีเซจิ จะคุยเรื่องอะไรหรอ เออมันเป็นเรื่องที่น่าอายน่ะ อย่าบอกมินามินะ สัญญาก่อน ได้ ฉันสัญญา เออ ฉันอยากจะเดทกับมินามิ <gasps> ทำไมถึงบอกเรื่องนี้กับฉันล่ะ เพราะว่าเธอกับมินามิอ่ะเป็นเพื่อนกันยังไงล่ะเหรอเซจิชอบมินามิอย่างนั้นหรอ ลาน่าฝันสลายแล้วล่ะค่ะทุกคน โอ้ my god ทำไมนายไม่ชอบฉันล่ะฮะ เออ เดี๋ยวนะ คือตอนนี้นะคะเรามีหน้าที่จะต้องหาเดทให้เซจิค่ะ ให้ฉันอยากรู้ว่ามินามิอยู่ไหนน่ะ เหมือนว่าเขาจะอยู่ที่ชมรมดนตรีนะจ๊ะ โอเคได้เลย เราได้สายสืบมาแล้วค่ะว่ามินามิอยู่ไหนนะคะ เมื่อกี้เหมือนเราจะไปถามอิงโฟจังมานะคะทุกคน เฮ้ยอะไรอ่ะ คือเซจิชอบมินามิได้ไงอ่ะ แล้วคือยังไงอ่ะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะลาน่าเนี่ยเป็นแม่สื่อให้เซจิแล้วก็มินามิอยู่นะคะ <laughs> ไอเราก็นึกว่าเราจะได้รักกับเซจินะคะทุกคนแต่ไม่ใช่เลยอ่ะ มินามิรอก่อนสิ ไฮมินามิ โอ้ นี่เธอมาทำอะไรที่นี่หรอ เออ ฉันแค่ผ่านมาน่ะ อ๋อ โอเคเลย แล้วเธอล่ะมาทำอะไรที่นี่ มินามิ เออ คือฉันน่ะอยากจะเข้าชมรมดนตรีน่ะ แต่ว่าฉันน่ะเล่นกีตาร์ไม่เก่งเลยน่ะ อ๋อ ฉันเพิ่งรู้ว่าเธอเล่นกีตาร์เป็นด้วยนะ อืม ก็นิดนึงละค่ะ อื้อหือ เพราะว่าเขาน่ะชอบวงล็อกนะคะ ว้าว มินามิชอบวงล็อกนะคะ เหมือนกับว่าวันเสาร์เนี่ยจะมีคอนเสิร์ตเลยน่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ โอเค บ๊ายบายจ้า อ๋อ ตอนนี้นะคะคือปอรู้แล้วค่ะ คือมินามินะคะนางเนี่ยชอบดนตรีค่ะ แล้วนางเนี่ยก็คือชอบเอิ่มวงล็อกด้วยนะคะ นางเนี่ยอยากจะเข้าชมรม music club ค่ะทุกคน แล้วพอดีเลยค่ะว่าวันเสาร์เนี่ยจะมีวงดนตรีล็อกนะคะมาเล่นค่ะ ซึ่งมินามิเนี่ยเป็นแฟนคลับด้วยนะคะ แปลว่าเราก็ต้องเอาจังหวะนี้นะคะ ให้เซจิเนี่ยพามินามินะคะไปคอนเสิร์ตค่ะ เอาล่ะ เราได้วันเวลาดีๆแล้วเพื่อน มา ฉันรู้แล้วว่าฉันจะให้เธอเดทกับมินามิยังไงน่ะ ยังไงเหรอ นายได้ยินเรื่องวันเสาร์ไหมที่จะมีคอนเสิร์ตน่ะ อ๋อ วันเสาร์ที่จะมีคอนเสิร์ตเหรอ ฉันจำได้สิ ฉันไม่รู้ว่ามินามิจะชอบหรือเปล่านะ ชอบสิ ฉันเชื่อว่ามินามิจะต้องชอบมากแน่ๆ นายควรพาเธอไปนะ และนายเองเนี่ยก็ต้องไปฟังเพลงด้วย ไม่ กลับมา <laughs> ฉันไม่อยากให้นายไปเลยอะ เท่ากับว่าตอนนี้นะคะ เซจิเนี่ยกำลังมีแผนนะคะที่จะพามินามินะคะไปคอนเสิร์ตวันเสาร์ค่ะทุกคน โอ้โห ก็หักมุมอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกนะคะปอเนี่ยคิดว่าเซจิเนี่ยจะชอบกับเราค่ะ แต่เปล่าเลยค่ะทุกคน ตอนนี้คือเซจิกำลังจีบ มินามิอยู่นะคะ แล้วก็เราเนี่ยเป็นแม่สื่อช่วยให้ด้วยนะคะ โอ้โห ไปเถอะลาน่ากลับบ้านกันเถอะเพื่อน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ต่อให้เซจิและมินามิจะรักกัน แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีของเรานะคะทุกคน เอาละค่ะ และเราก็กลับมาที่บ้านแล้วนะคะ จริงๆวันนี้ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบเป็นพิเศษเท่าไหร่เลยนะ เออเป็นการเดินเนื้อเรื่องที่ค่อนข้าง ช็อกอยู่เหมือนกันนะวันนี้ ปอคาดว่านะคะคลิปหน้าเนี่ยน่าจะเป็นคลิปตอนจบแล้วล่ะค่ะ มาดูกันนะคะว่าเซจิแล้วก็มินามิเนี่ยจะได้รักกันหรือเปล่านะคะ เราก็ไม่รู้ไงใช่ปะมันก็ต้องติดตามกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน